ฮัลโหล สบายดี มื้อนี้เจ้อ้วนก็สิพามากิน แอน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  ตำหนวดปลาหมึกยักษ์วู้ นี่จ้ะ
Wow.
อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ ไปตลาดจ้ะไปตลาดเช้าเมื่อเช้านี่เห็นเพิ่นเอามาขายอู้แบบใหญ่แท้ พอดีแล้วฮะเนาะ อืม กรุบๆจ้าพี่น้องจ้ะ อืม อืม มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบหกนะจ๊ะมื้อนี้ แต่หวยบ่ได้ออกมื้อนี้นะจ๊ะเด้อหวยออกมื้ออื่นวันนี้วันครู เด็กๆก็หยุดตามระเบียบจ้ะ อืม เจ้อ้วนก็เลยพาหลานไปตลาด ไปหนวดปลาหมึกมา อืม มาละจ้ะ พอไปเบิ่งแล้วอ๋อเป็นตำแซ่บแท้เนาะ อืม อืม สูตรจ้าสูตร สูตรจ้า เฮ้เนาะ มีตัวดีบ่จ้ามื้ออื่น มื้ออื่นหวยออกนะจ้ามื้ออื่น ทุก เดือนนี้ปีนึงที่มีแค่นึงจ้ะหวยออกวันที่สิบเจ็ด บ่ออกวันที่สิบหกนะ ปกติมันจะออกวันที่สิบ วันที่สิบ หนึ่งเนาะวันที่หนึ่ง ออกวันที่สิบหก แต่ว่ามีเดือนนี้นะจ้ามันติดวันครู แต่มีตัว เด็กแกกระซิบจ้วนหน่อยนะจ๊ะ อืม คักอีหลีจ้ะ อืม เดี๋ยวจ้ะ อืม ช่วงนี้ก็เซาหนาวหนาวแล้วเนาะบ้านเจ๊อ้วนบ่หนาวแล้วจ้ะฮ้อนฮ้อน อืม กินนี่ก็ สิแล้วแรงเลยจ้ะบ่กินข้าวแลงดอกมื้อนี้ เบิ่งพู้นน่ะ ตอนหนวดไหม อืม สุดจ้ะพี่น้อง สุดแค่เลย ใครรู้ว่าสุดบ่สุดก็ไปหาซื้อมา ยำกินคือเจ๊อ้วนมึงเด้อจ้ะยำน้ำปลาแดก นอกเป็นมือนอมให้ย่ำไปแล้ว ชนะเลย อันก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ พี่อ้วนขออนุญาตกินก่อนจ้ะแบบอือหือ สุดจ้ะสุดสุดอีหลีแซ่บแซ่บ ขออนุญาตกินก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้อ้วนด้วยนะจ๊ะว่าคลิปหน้าเจ้อ้วนจะเอา พาไปกินอย่างอีก อย่าลืมนะจ๊ะกระทืบเบาๆค่ะกระทืบไลค์เบาๆค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย